เรามาดูการลบเศษส่วนกันค่ะ มาหาผลลัพธ์ของเศษเก้าส่วนสิบ ลบเศษสองส่วนสิบกัน ส่วนของจำนวนทั้งสองนี้เท่ากัน คือส่วนสิบ การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้ลบเศษได้เลย โดยที่ส่วนมีค่าเท่าเดิม เก้าลบสอง เท่ากับเจ็ด ดังนั้น เศษเก้าส่วนสิบ ลบเศษสองส่วนสิบ เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ เรามาหาผลลัพธ์ของเศษสองส่วนสาม ลบเศษหนึ่งส่วนหกกันต่อค่ะ ส่วนของจำนวนนี้ไม่เท่ากัน ในการลบเศษส่วนขั้นตอนแรกต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนค่ะ ทำส่วนสามให้เท่ากับส่วนหก ต้องคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วน จะได้เศษสี่ส่วนหก เศษสองส่วนสามและเศษสี่ส่วนหกมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราสามารถเขียนแทนได้เท่ากับเศษสี่ส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนหกค่ะ ตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันแล้ว มาลบเศษกันก่อนเลย สี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม เศษสี่ส่วนหกลบเศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับเศษสามส่วนหก ดังนั้นเศษสองส่วนสามลบเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับเศษสามส่วนหกค่ะ เรามาหาผลลัพธ์ของเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองลบเศษสามส่วนสี่กัน ส่วนของสองจำนวนนี้ไม่เท่ากัน ในการลบเศษส่วนขั้นตอนแรกต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน ทำส่วนสี่ให้เท่ากับส่วนสิบสองต้องคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วน จะได้เศษเก้าส่วนสิบสองค่ะ เศษสามส่วนสี่และเศษเก้าส่วนสิบสองมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราสามารถเขียนแทนได้เท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองลบเศษเก้าส่วนสิบสอง ตอนนี้ส่วนของเราเท่ากันแล้ว เรามาลบเศษกันก่อนเลย สิบเอ็ดลบเก้าเท่ากับสอง เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองลบเศษเก้าส่วนสิบสองเท่ากับเศษสองส่วนสิบสอง ดังนั้นเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองลบเศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษสองส่วนสิบสองค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะคะ